สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ electrolux นะครับ ฝาหน้านะครับ ผมจะมาพา แนวทางนะครับ มาพาดูแนวทางการซ่อมนะครับ ตัว บอร์ดตัวนี้นะครับ อาการส่วนใหญ่ก็จะเปิดไม่ติดนะครับ ก็ เป็น ไปได้หลายจุดเช่นกันนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดที่จะให้ดูกันนะครับ ก็ตัว ตัวนี้นะครับ มันจะมีเป็นพวกอาการ ติดติดดับดับใช้ไปแล้วดับ นะครับ ก็มีแล้วก็มี เปิดไม่ติดเลยนะครับ ก็ตัวติดติดดับดับนี่อาจจะเป็นตัวคาปานะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวผมไปเอา รุ่นนี้จะมีคาปาอยู่ประมาณสี่ตัวนะครับ ตัว ตัว C นะครับ ไอ้ภาคจ่ายไฟนะครับ ฝั่งนี้ มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ฝั่ง output มีสามตัวนะครับ input มีตัวหนึ่งนะครับ สี่ร้อยโวลต์นะครับ ก็เปิดไม่ติดส่วนโดยส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็น ตัวนี้ช็อตเนาะ ตัว ที เอ็น วาย เนี่ยนะครับ สองห้าสาม มันมักจะช็อตนะครับ หรือว่าขาดระเบิดไป นะครับ ตัวถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ได้ไม่หาย ถ้ามันช็อตนะมันจะขาดพวก ตัว R เรียกว่าตัว R fill ตัว R load ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตัวใหญ่ๆ พวกฝั่งนี้นะ ก็ต้องเช็คตั้งแต่นี่นะครับ สำหรับตัวอาการนั้นนะ ผมไม่ได้ชี้จุดตรงอาการตัวนั้นนะครับ ก็สำหรับ ถ้าเรา เปลี่ยนแล้วว่าเช็คอาการตัวอื่นแล้วนะครับ เปลี่ยนตัว C เปลี่ยนคาปา เปลี่ยน ไอ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ แล้วเปิดเครื่องมาไฟยัง ไม่ติด เครื่องยังไม่ติดนะครับ แล้วก็ถ้าทำการวัดไฟพวกคาปาพวกนี้นะครับ ไฟมันมานะ ไฟมันมาแต่น้อยนะครับ ไฟมาแต่น้อย อ่ะ ทีนี้ต้องไปดูตรงไหน นะครับ ก็ผมจะบอกในในจุดส่วนตรงนี้ อ่า ไฟมาแต่น้อยนะครับ ไฟดูก่อนไฟดูตรงไหน คือวงจรตัวเนี้ย วงจรตัวนี้นะครับ มันจะเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ตรงนี้เป็นขาหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงสามขาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นไดโอดกระโดดไปนู่นนะครับ ไดโอดมานี่ฝั่งนี้เป็นไฟบวกนะครับ วัดวัดเทียบกับโคขากลางนี่นะครับ ขากลาง ตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับ ถ้าวัดเทียบกับขากลาง อีกขาหนึ่งนะครับ ตรงคาปาตัวนี้นะครับไดโอดตัว ตัวตัวนี้ไดโอดตัวนี้เป็นไฟลบนะครับ วัดตรงนี้ไฟลบ มานี่นะ เป็นไฟลบนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งมันอยู่นี่ไดโอด ตัวนี้เป็นไฟบวกนะครับ คือไฟตัวนี้ อ่า ไฟตัวนี้มันจะ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ มัน เดี๋ยวนะ มิเตอร์ มิเตอร์ ตรงนี้ได้ไหม เสียบสายอยู่นะ จับเลย เมื่อกี้ เปิดเครื่อง เปิดเครื่อง หมุนไปฝั่งไหนก็ได้เนาะ มันคือเปิดเครื่องเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ผมซ่อมเสร็จแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวผมวัดให้ดู ถ้าวัดเทียบกับตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ ไฟลบนะครับ อืม ถ้าสลับมิเตอร์มันก็เป็น มันก็จะขึ้นตรงขั้วไง ต้องดูที่ตัวคาปาวนะครับ ผมเอาตรงนี้เป็นตัวกลางแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นไฟบวก เป็นหก เห็นไหม หกจุดห้า นะครับ แล้วถ้าผมผมสลับมาวัดตรงเนี้ย มันจะเป็นลบ ลบห้าจุดห้า นะครับ แต่ว่าถ้าสลับมิเตอร์ มันก็จะเป็นบวกเหมือนเดิม นะครับ ก็สรุปง่ายๆ มันไฟเหมือนคล้ายๆตัว ตัว switching ภาคจ่ายไฟของของขยายนะครับ เครื่องขยายเสียงนะครับ มันจะมีบวก ลบ แล้วก็กราวนะครับ ซี ที Center นะครับ ก็แต่ถ้าเราวัดจากมันคล้ายกันเลยนะครับ ถ้าเราวัดจาก จากบวกอีกข้างหนึ่ง แล้วก็มาลบอีกข้างหนึ่งเนี่ย อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ตรงนี้ก็ได้นะ เอาผมวัดนี่แล้วกันนะครับ มันจะได้ สิบเอ็ดจุดหก โวลต์นะครับ ชุดไฟตรงเนี้ย มันจะเอาไปเลี้ยงตัว เลี้ยงตัวอะไรนะ ตัวรีเลย์ได้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับเมื่อกี้วัดไฟเนาะ ไอจุดที่มันจะมีปัญหานะครับ นี่นะครับ บัง จะปิดก่อนเนาะอืม ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่จะมีปัญหาก็คือตัว ทรานซิสเตอร์สองตัวนี้แหละครับ คิว แปด คิว เจ็ด นะครับ มันอาจจะช็อต เป็นวงจรในส่วนตรงนี้นะครับ เป็นวงจรที่ ส่งค่า หรือว่าเป็นตัว protect ตัว ส่งค่าไปให้ตัว ขาขาที่สี่ของตัว ไอ ซี นะครับ สองห้าสาม วาย เอ็น อาร์ สองห้าสาม จี เอ็น นะครับ ตัวตัวนี้นะครับมีปัญหาอาจจะช็อตหรือว่าขาดอยู่นะครับ ต้องต้องเช็ค ถ้าเปลี่ยนตัวอื่นหมดแล้วนะครับ ก็เลยอย่าลืมมาเช็ควงจรตรงนี้นะครับ ก็โดยปกติถ้า ตัว คิว แปด คิว เจ็ด อะไรเนี่ยนะครับ มันขาดนะครับ ตัวไฟที่ออกมามันจะอยู่ประมาณหนึ่งโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์กว่าๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้สันนิษฐานว่า ตัว ตรงนี้วงจรตรงนี้มีปัญหานะครับ เพราะว่ามันไฟบูตยังไม่มี มันคล้ายๆไฟโปรเทคนะครับ ก็คือถ้ายังไม่มีการอ่าหรือว่ามีอะไรช็อต มีอะไรมีปัญหาอะไรเงี้ย มันก็จะสั่ง protect ให้ ไม่จ่ายไฟไปนะครับ ก็ ต้องมาซ่อมในส่วนที่เสียก่อน วงจร protect ถึงจะทำงานนะครับ คล้ายๆประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ ลอง ดูกันนะครับ ลองกันดู นะครับ ในส่วนตรงนี้